สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะอีกอันนึงนะครับพอดีตอนนี้เขามีโปรโมชั่นนะครับก็ถือว่าเป็นประกันอุบัติเหตุที่ราคาถูกมากนะครับหลังจากที่ผมได้แนะนำในส่วนของตัวประกันการเดินทางนะครับทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูที่ ยู อาร์ แอล นี้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงนี้เนาะก็มีประกันอุบัติเหตุนะครับสิบ บาทนะนี่ตรงนี้นะครับประกันอุบัติเหตุ คุ้มครองอุบัติเหตุนะครับแล้วก็มีชดเชยรายได้ด้วยนะครับก็สามารถมาคลิกเข้าไปดูรายละเอียดได้ตรงนี้นะครับนี่ เขาก็จะมีบอกนะครับในส่วนของตัวประกันอุบัติเหตุเนาะปีใหม่อุ่นใจคูณสองนะครับคุ้มครองอุบัติเหตุนะครับสามารถซื้อได้ตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับ ปีนี้นะก็ยังเหลือเวลาอยู่นะครับตรงนี้เขาจะมีในส่วนของตัวรายละเอียดความคุ้มครองอยู่นะครับ อะไรบ้างนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวเงินชดเชยด้วยนะครับไม่เกินสามสิบวันเนาะก็คือสองร้อยบาทต่อวันนะครับตรงนี้เนาะแล้วก็เบี้ยประกันแค่สิบ บาทเองนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่ออกเดินทางช่วงนี้นะครับหรือว่ามีความกังวลนะครับหรือว่า อยากทำประกันไว้นะครับก็ตรงนี้แค่สิบ บาทเองนะครับ มาดูในส่วนของตัวความคุ้มครองได้นะครับแล้วก็ข้อยกเว้นในการทำกรมธรรม์ฉบับนี้นะครับเนี่ยตรงนี้นะครับก็แนะนำนะครับใครที่แบบว่าเอ้ยไม่เคยมีเลยนะครับแล้วก็อาจจะต้องเดินทางนะครับหรือว่าจะห่วงในส่วนของตัวประกันอุบัติเหตุนะครับก็ตรงนี้ก็คุ้มค่านะสิบ บาทเองนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่นะครับแล้วก็ใครที่สนใจนะครับก็มาดูตรงนี้ได้นะหรือว่ามีคำถามเพิ่มเติมนะครับก็ทิ้งไว้ได้ใต้วิดีโอได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบให้เนาะโอเคสำหรับวิดีโอนี้นะครับเรียบร้อยแล้วเนาะสวัสดีครับแล้วเจอกันในวิดีโอต่อไปนะครับสวัสดีครับ